ว่าแล้วของเขาพัง มึงได้เข็นกลับแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพังหมดรถเขาโอ้โห สวัสดีนะครับ เฮ้ยบักแซมมาได้จังไดเนี่ย ลูกน้องช่างเอี่ยวมาอีกแล้วเฮ้ย โอ้ ทีมงานบรรลัยยนต์โอ้โห รถใหม่ก็พังหมดอย่างนี้ เฮ้ยระวังรถเก๋ง
ใหม่ป้ายแดงมาลอง
ระวังรถเก๋ง
แดงรถเก๋งนะ
แซม เฮ้ยเบาเบาเบานะบักแซม เห็นถนนใหญ่ไหมเนี่ย อันนี้เกียร์อะไร
เกียร์อะไรเนี่ย
เกียร์หนึ่งป่ะ
เออ slow slow
ทำไมช้าจังวะ
ทำไมช้าจังวะ อ่ะเกียร์สองป่ะ เฮ้ยบักแซมพังหมด โอ้โคตรเท่อะดูดิ อยากเท่สุดยอด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย skill ใส่ใส่เกียร์ป่ะ อันนี้เกียร์สองเกียร์สามตรงกลาง ขาใส่มันถึงล็อกดิ เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยทุกคนพาไปเที่ยวตลาดหน่อยเร็ว
ไปตลาดอีกแล้วป่ะ อ่ะ
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาใครจะไปตลาด
มามามาขึ้นมา
โอ้บักแซมมาอีกแล้ว
ไปไปไป
นั่งคนเดียวเต็มนะสาลี่นะครับดูดิเด็กขึ้นได้นะครับ โอ้ นิ่มอ่ะคันนี้เสียงไม่ดังเลย เมื่อกี้ หยุดก่อนเอ้ยเบรกเบรกเบรก
ถอยถอยถอย เบิร์นยางเบิร์นยาง
เบิร์นยางป่ะ ไปถอยไป
ไหลขึ้นไหวไหมเนี่ย
ขึ้นไหวป่ะ นี่นี่ อันนี้หลังร้าน โอ้ยหักหมดโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยหักแซม เคยดูบอที่ว่าเขาถอยหลังติดเสาแล้วค้ำอกตายอ่ะ มันอยากอันนี้แหละเนี่ยหาเรื่องแล้วบักแซมเนี่ย เขาตายหลายคนแล้วนะขับรถอย่างอันนี้อ่ะ โอ้ตายแล้วบักแซม นี่นะท่านผู้ชมฝากเตือนเลยนะเวลาถอยรถนะต้องระวังนะครับ
ต้องระวังใช่ไหม
จ้าเวลาถอยอ่ะที่เขาตายแล้วมันหางไอ้โก้งไปยัดตรงอกคาต้นไม้อ่ะอย่างอันนี้อ่ะ เขาตายหลายคนแล้วนะ โอ้บักแซมนี่บักเด็กน้อยนี่ <laughs> ไปไปไปไหนไปเก็บหรือจะไปไหน
เกือบตายอ่ะ
ตอนตอนถอยต้องระวังนะครับท่านผู้ชมอย่าอย่าประมาทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กแบบนี้นะ หรือว่าจะเป็นรถ
อ้าว เป็นไรอ่ะ
หรือว่าจะเป็นรถใหญ่นะครับรถอีโก้งนะครับก็มันคือมันอยู่กับเครื่องจักรอะ อย่าประมาทเด็ดขาด
แต่เขาไม่ให้ลองขึ้นอ่ะ
เกือบไปแล้ว
น้ำมันหมดเหรอ
น้ำมันหมดนะเนี่ยเอ้ยปิดโชคดิ ปิดโชค ปิดปิดน้ำมันท่วมแล้ว โหน้ำมันท่วมแล้ว <laughs> ไปถอยไปรถมอไซค์มอไซค์ รถมอไซค์ ไปกลับไปทางนู้น โอ้มีการว่าช้ามากอีกอะ ไปทางนี้ วันนี้มาตลาดสดกันนะครับทุกคน
โอ้โห ไฟฟ้าคือ
อาม่ามองอีกแล้วไปเบาๆ โอ้โหบักแซม <laughs> ว่าแล้วของเขาพัง มึงได้เข็นกลับแน่ เฮ้ยอย่าดึงแรงเลยเดี๋ยวพัง เร่งหน่อยสักนิด ไป
อ่าทุกคน
ไปแล้วนะครับ
เอ้ยเล่นกันไม่ได้พี่
<laughs> มา แล้วตกหลุม มันไปเนิ่มๆเลยบ่ จะขึ้นมอไหวป่ะเนี่ย ขึ้นเนินไหวป่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมอไม่ไหวป่ะขึ้นมอไม่ไหวป่ะ ขึ้นมอไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพังหมดรถเขาโอ้โห
เอาทางรถเขาหมดเลยเดี๋ยวทางเจ้าของตัวแซมนะของตัวกี่น้ำฮะของตัวของตัว
อันนี้เกียร์อะไรเกียร์สองป่ะ
เดี๋ยวสามวะ
เกียร์สามแล้ว
เล่นเล่นนิดนึง
อันนี้เกียร์สองเนี่ย มันต้องเร่งเครื่อง เฮ้ยรถรถรถ เบรกก่อน ไป
เอาเปิดโชว์นะ
อ่า อ๋อ
ไปก่อน
<laughs> สุดยอดเลยรถคันนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวเอาไปเก็บนะครับ อ๋อดับเครื่อง เบรกเบรก โอ้สุดยอด พังหมด <laughs> ดับดับยังไงอะ
อ่าตัวนี้นะ
ดับตอนนั้นป่ะ
ได้
อ๋อ <laughs> โอเค
ไม่รอด
อ่าโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจรถคันนี้ก็โทรมา
เก่าญี่ปุ่น
ที่เบอร์นี้นะครับ
รถไถ
นี่เราฝากร้านเฮียอีกรอบ
รถไถเก่านอก
ผมจะให้เบอร์ตลอดนะ
นะ ถ้าใครสนใจนะ
อยู่ที่สามแยกเดิมบางนาบวชนะครับ
ราคาเท่าไหร่นะพี่สัน
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดเหรอได้หมดเลยเหรอ
มีตัดหน้ามีตัดหญ้ากับรถพวน ถ้าเกิดว่าสาลีน่าจะประมาณสี่ห้าพันอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็พวนได้เหรอพวนได้ไหมเนี่ย
กับสาลีอ่ะ ใช่ ใช่มีมีพวนอีกชุดหนึ่ง
อ๋อมีพวนอีกชุดหนึ่ง
อ่าครับ
อ่ะเดี๋ยวฝากร้านเฮียหน่อย
โอเคครับวิดีโอชุดนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ร้านในร่มครับ นี่